โอ้ยไม่ได้นะ อืมแต่ก้อนขี้ดินใหญ่นี่นี่ เนาะ โอ้เอาไว้พี่ชอง โอ้พ่อเป็นคนมาส่วนออกเพราะว่าช่างเพิ่นต้องมาเฮ็ดอยู่นี้นะ สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเนาะพ้อกันกับซ่องแม่บุญมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันมื้อนี้พี่น้องป้าแต่ว่าสิเข้าไปทางเฮือนน้องแตว ทางสร้างมาลงมือแล้วพี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นคือสิอยากปิดจ็อบแล้วแหละเนาะ อ่าสบุญก็ต้องขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจสบุญเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณในไลน์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางสร้างเพิ่นมาลงมือแล้วทางเฮือนน้องแตวก็ได้อ่ะคือสิปิดจ็อบแล้วแหละ อ่าคือสิแล้วพี่น้องเอ้ยอาจจะได้ก็ติดตามเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องขอบคุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยให้กำลังใจสบุญเสมอมาเนาะอ่าพูดตามหน้าที่ให้สบุญปิดจ็อบรอบนี้ก่อนจังคอยว่ากันอีกเทื่อนึงสบุญบ่ให้เข้าไปมันกะสบุญกะ ไอ้ทำตามบ่ได้เพราะว่า งานของสบุญยังบ่ทันจบสบุญปิดจ็อบก่อน อะ โอ้โธ่น้องน้ำฝนบ่ได้นอนเมื่อคืนจ้าคืนนี่ ไว้ล่ะ โดยสบายดี เอาไผสะท้องใสบ่ โอ้หลานหลานไผ หลานพ่อเฒ่าหรือหลานเจ้า โอ้ อันนี้บ่เฮ็ดทานกับเราน่ะ มีเมียแล้ว โอ้ โอ้โอ้โอ้ มีตู้เก่งแท้
ลูกง่ายๆเลยนี่
เอาลูกให้แล้ว <laughs> เอาลูกเอาหลานเจ้าน่ะบ่เฮ็ดกะย่าโอ้ยเศร้าๆดิเอาหลานก็เมื่อยยังสิมาชวนขี้ดินอยู่
ได้ไปยังเฮ็ดนี่เห็นบ่ เจ้าน้อยนางกระต่ายคือคือผมพัง
เปิดน้ำใส่ผู้ล่าเอาใส่บ่อนมันสูงอะนั่งบ่อนน้ำน่ะ จักวะ จักภาษาข่อยอยู่บ่ขึ้นไปดึงใส่บ่อนมันเนี้ยมันสูงสูงเร็วๆโอ้ยภาษาละ <laughs> บ่จักอีกโอ้ยตายดอกข่อยบ่จักดอกว่าซั่น เออพุ่นไปใส่บ้างนะนางพ้นบางตีนเจ้าน่ะลูกเออเออเออหั่นแหละมาไว้รถเออเปิดอย่างหน่อยครึ่งชั่วโมงจังมอด ผู้เห็นบอกมันโยบลงนี่ นะ มาพี่น้องเอ้ยมานี่ย่างไปเบิ่งทางเฮือนสาวแตวก่อน มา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 เบิ่งก่อน โอ้โหผู้ทางเฮือนนี่ เพิ่นจะได้ปิดจ็อบเด้ อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ยพี่ ทางก่อสร้างเพิ่นมาลงมือ ปิดจอบค่ะ โอ้ทางเพื่อนน้องแตวไป คิดลงหอก โอ้นี่เด้เพิ่นสิก่อคิดตัวนี้ หลังจากคิดแล้วก็แม่นเทคานลอยก็ถือว่าปิดจอบทางเพื่อนน้องแตว ค่ะชาวบุญปิดจอบก่อนพี่น้องเลยเนาะ ว่ากัน ย่างมาเบิ่งที่ทางโอ้ยโตจากรถเด้นี่เป็นย่างไปถามทางน้องแตวก่อนหมอดินเพิ่นมาสอบ อืม โอ้ ของน้องน้ำฝนพี่น้องตัวนี้ โอ้คือได้อันก้อนขี้หินเนาะฝนผ้าคักแท้นี่เฮ็ดหยังเอาชี้แควดิ เอาเอาเรากำลังสิชี้แควโอ้ยเนาะ เอา โอ้โอ้เอาคือเป็นดินดานเนาะอันนี้อืออืออือ โอ้โอ้ เรามาหน้าไป เป็นสีทางประตู ทางน้องแตวกันละ เฮ็ดหยังล่ะตู้ จ้าเอ๋ขมู อ๋อ คือขี้ดินก้อนใหญ่ครับแต่อันนี้ โอ้ ได้ก้อนบักใหญ่พี่น้องเอ้ย อืม จริงๆอ่ะทั้งน้องแตวช่วยหน้าช่วยตาเนาะ ลูกสาว อืม ดินดานพี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นกำลังจะลงมือทั้งนั้น อ่ะเดี๋ยวมาทั้งที่ต่อเฮาก็ได้ เพื่อจะมาหาน้องแตวให้เราช่วยหน้าก่อน อืม ได้บอกเปิดน้ำใส่แล้วมันยบลง เปิดน้ำใส่มันยบลง ไหลไหลดู แบบไหลดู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 ลง หาน้ำ โอ้ไปไม่ได้นะ พักใส่ไปใช้ ไปเบิ่งเฮ็ดยามเก่าบ่เฮ็ดมันบ่ได้ออกลำนี่เฮ็ดข้าวหวานนี่
ว่าคนไปวังอยู่บัด
โอ้กินข้าวเช้าแล้วอีล่ะ
ยังยังกำลังสิแกงหน่อไม้
อืม สิแกงหน่อไม้เออกินข้าวเช้า
โดย
โอ้เพิ่นสิส่วนบอนสร้างเพิ่นสิปิดจับโอ้เพิ่นสิปิดพร้อมกันเลยเด้อันนี้อืมอืมอืมเปิดใช้รอดน้ำนะเห็นบ่พ้นเห็นบ่มันยุบลงเห็นบ่อืมคืนนี้บ่ได้เปิดใช่บ่ล่ะ
เปิดอยู่
อืมเห็นบ่มึงเนี่ยนี่มาเด้นี่ยายจ้า <laughs> มาทางนี้ด้วย <laughs> อืมนี่โอ้โหเรามาใช่สบายดี
เออ
ป้า <laughs> ตื่นมาอันบ่ทันได้ช่วยหน้าที่เช้าเลยดิเออโลกมันหนาวเนาะโอ้จักรถเอามาใส่รวมเบิดนี่
อยู่ในเก่ารถ
เก้ารถ
อยู่นอกหา
โอ้อยู่ในเก้าอยู่นอกห้าเออเพราะว่าเฮือนของน้องเพิ่นนี่ห้องมันสิเจาะห้องมันสิสามเมตรทางในเก้ารถทางนอกห้ารถอืมแต่ก้อนขี้ดินใหญ่นี่ไอ้นี่
อืม
เนาะโอ้เอาไว้พี่สองเบิดแล้วกองนี่อืมอยู่พุ่นอีกอันนั้นได้สามยัง
ไปแทนเขา
โอ้ไปส่งคืนเพิ่นโอ้มาหน้าบ่อน
น้ำบ่หลาย
เก้าพอดีสิบสี่รถเนาะโอ้รวมเลยสิบสี่รถของน้องน้ำฝนสิบสองสิบสองรถเรือน้องน้ำฝนสิบสองรถมาน้ำใส่สร้างเพิ่นมาลงมือแล้วเพิ่นก็ปิดจ็อบแล้วสร้างก็ได้อืมเนาะเพิ่นแล้วค่ำบ่คืนนี่
ประมาณห้าโมง
โอ้ประมาณห้าโมงอืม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 ย่างมาเบิ่งให้พี่ไปประมาณห้าโมงบัดทางนี้มันดินทรายจับดีเนาะ
โดย
บัดทางพุ่นว่าคือดินดานก้อนบ่ใหญ่โอ้โหเดี๋ยวเว้ย <laughs> คักกะลีอืมคันแบบนี้ใครอยู่แบบนี้เนาะ
โดย
อืมคักอยู่แบบนี้ขี้ดินทรายแบบนี้อืมอ๋อคักอยู่แบบนี้นะอืมคักคักแบบนี้เอาเอาออกแล้วบ่ต้นอันนี้
โดยเอา
เออมันอยู่แตหน้าบ้านคักหากกแนวอื่นมาปลูกอืมใช้มาสักคนสร้างนะมันนี่หรือว่าเห็นสร้างหืมโอ้ คนบัดคืนไม่ใช่คืนนี่บ่เฮ็ดผู้เดียวบ่คือแล้วไว้แท้
โมมาซอยนะ
หมู่มาซอย หมู่ใช้มาซอย โอ้หมู่ในบ้านมาเฮ็ดกลางคืนเลย โอ้ ดีแล้วมีหมู่มาซอย มันก็ได้แล้วไว เฮ็ดผู้เดียวบ่แล้วง่ายเด้เฮ็ดผู้เดียว อืม อืม หดน้ำใส่มันเพื่อมันยุบเลย เอ้า ฝนตกเอาตกลงมาให้ขี้ดินยุบนี่ขี้ดินเข้าแล้วเลยเนาะแต้ว
ยังตกแห้ง
เออจังว่าได้เปิดน้ำใส่ตกแห้งแล้วนี่ คนแล้วเด็กเติบบ่คืนนี่ ป้าบนคืนเลยบ่ได้นอนเลย
บ่
แต่ว่าบ่ได้นอนเลยไผสายสวดออก
พ่อเฮ็ดข้อสอบ
โอ้พ่อเป็นคนมาส่วนออกเพราะว่าช่างเพิ่นต้องมาเฮ็ดอยู่นี้เนาะ แต่ทางช่างเพิ่นต้องมาเฮ็ดอยู่นี้ เพิ่นเลยต้องอัน มาส่วนออก บ่ส่วนมันก็ เฮ็ดบ่ได้นะ อ่ะดีใจนำดินรอนก็เข้ามาเลย อืมดีใจนำ อืม เพิ่นสิส่งปูนเนี่ยเพิ่นอัดมานี่ก็ มื้ออื่นนะ อ่ามื้ออื่นแม่น อ่า มื้ออื่นแม่นได้ปิดจ็อบตามเบิ่งนี่ แม่นบ่พ่อสร้าง มื้ออื่นนี่แล้วได้นี่เนาะ คันฝนบ่ตก นี่ฝนหยาดเงียบๆอยู่นี่ อืมอ่ะจังใดก็ดีใจนำเด้อแตวเด้อได้เอาดินเข้าได้ฮะ ไปตามขั้นตามตอนเนาะ ไปย่างมาพี่กันบัดนี้เฮาเบิ่งเงินของน้องน้ำฝนกันที่ข้าวเช้าแล้วบ่ ยังเอา <laughs> เดี๋ยวย่างมาเบิ่งพี่กัน โอ้ โอ้น้องน้ำฝนปลูกทั้งแม่ตู้โอ้บ่ได้อยู่แล้วล่ะ คืนนี้อันเฮ็ดบัดคืนเนาะฝนน่ะนี่ ฮะ
เฮ็ดตอนสิ
เฮ็ดสองคนกับผัวเด้ ว้าคือเก่งแท้ อืม อยู่ทางพอพอสร้างก็สิเฮ็ดพร้อมกันเลยได้นี่เนาะ
เออ
ก็สิแบ่งกันได้นี่ ทั้งนั้นแน่ทั้งนี้แน่นี่ โอ้ พวกไม่ตู้เจ้าว่าทั้งฮอตป้าไว้แล้วเห็นมันไหล บงไว้แล้ว พูดแล้วลึงมายังได้ไม่เท่าสิแล้วสิล่มมันนี่คนเด้ มันเถอะ
ตาหลังเย่
เออ
ออดไม่นี่
เออ โอ้เว้าภาษาลาวเราบ่ฮู้มันต้องคนมันเยี่ยมแย่เลยเอาเลย
เยอะ
เออเป็นจังไดกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ชุบแล้วบ่เฮ็ดนั่น
ยัง
เอา
ยังแกล้งน้ำไม้หัน
แกงหน่อไม้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ แกงหน่อไม้ เก่งไหนน่ะพุ่นนี่เบิ่ง หน่อยบ่ได้น้อยละล่าได้น้อยพริกขี้หนูได้นี่กัดนี่เผ็ดฮอดกระแตหูหู เออ เอายัดนี่พี่บักหล่าแหนส่วนนะ อืม ใช้สาเฮือนผู้นี้นะ โอ้มาช่วยกันติ อืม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 มีลูกจักคนแหละ มีลูกสองคนโอ้ไปเฮ็ดเตาน้ำพ่อเฒ่าบ่ ผู้นี้บ่เฮ็ดเผาทานกับพ่อเฒ่านะ ฮะโอ้ โอ้อันนี้เฮือนเราอยู่นี่ อืมอืมอืม อืมเปิดมาช่วยกันเลยน้อย ไปยังเอิ้นไปใช้มาชวนขี้ดินบ่ <laughs> เออส่วนขึ้นพี่แหละเฮาชวนไปพุ่นแล้วพันเฮาได้สะมาคือเก่า อืม เออ สองผัวเมียเฮ็ดเนาะติฝนคืนนี่ติ เออ ของน้าฝนนี่เออ มาลงมันก็ยุบลงตกแห้งๆก็ฝนกะ สร้างเพิ่นสิมาเฮ็ดพี่นำบ่ มันยุบเลยส่วนขึ้นมันยุบเลยส่วนขึ้น เมื่อยปะ แกงแล้วแล้วทำไม เมื่อย เอ๊ะไกลสิได้เลย โอ้เหยียบม่วงบ่บาบผู้คนเอ้ยผู้ คือฝนสิตกเนาะ หักไม้เด้ฝน
นี่ละว่าหรือได้เนี่ยนะการละว่าจะได้อากาศนะ
โอ้หักไม้ผู้ฝนผู้ ดึงออกบ่ได้ ลองดีเด้ ง่ายสู่ตายเนาะฝน
จ้าแน่กันไหนกล่าวอีกตัว มองตัวไหนเจือนบ่ติ แต่กี่จังกี่ก็เจือนแล้ว ลอยว่าที่ลอยตัวไหนแต่ก็เจือนนั่นนี่มันตาจวกนี่มันก็เจือนชีวิตใช่คือเก่า
เออบ่ล้มโตเฮาให้ให้มันล้มโตเฮา
ในในสระมาไป แต่ก็เจือนลงคือเก่าแล้ว แล้วแล้วมันก็เจือนลงแล้วเจือนลงไปแล้วเจือน
เพิ่นก็กำลังลงมือพี่น้องเอ้ยอะเดี๋ยวจังใดจังว่ากันอีกเทื่อนึง ในคลิปนี้ก็สิขอจบก่อนเดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละ อืม สำหรับคลิปนี้เนาะขอบคุญขอบคุณเด้อเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม อ่าเดี๋ยวจังมีคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อน สบายดีเด้อฝนเด้อเดี๋ยวจังมีคลิปหน้าต่อไปพี่น้องเอ้ยเด้อเมื่อยก็พักเด้อล่ะเด้อ อ่าเมื่อยก็พักอืม กินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวจังเฮ็ดต่อ อ่ะคลิปนี้ขอจบก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสำบายดี